10 สิ่งที่อยากจะเห็นสุดๆเลยในปี 2023 นี้ ซึ่งมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์วันพีซไปตลอดกาลเลยก็ได้จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย แน่นอนแหละครับว่าปีหน้าปี 2023 นี้น่าจะเป็นหนึ่งปีนะครับที่โคตรเดือดสุดๆเลยของวันพีชจึงทำให้นะครับมีหลายสิ่งหลายๆอย่างมากมายเลยในวันพีช 2023 นี้นะครับที่แฟนคลับวันพีชหรือแม้กระทั่งผมเองอยากจะเห็นสุดๆเลย วันนี้ก็เลยรวบรวมมานะครับสำหรับปี 2023 สิ่งไหนบ้างนะครับที่เราควรจะได้เห็นสุดๆเลย มีอะไรนะครับที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันนะครับของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 ลูฟี่ร่างเกียร์5แบบจัดหนักจัดเต็ม อีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะเห็นสุดๆเลยนะครับในปี 2023 เลยก็ว่าได้นะครับกับลูฟี่ร่างเกียร์5แบบจัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้นะครับโอเค หลายคนนั้นอาจจะแย้งมาว่าให้จัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้คืออะไรนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยก็คือการต่อสู้นะครับที่ลูฟี่เกียร์5นั้นใส่พลังแบบเต็มเวอร์ชั่นของตนเองเลยมีอะไรนั้นก็ใส่ลงมา เพราะเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อยากจะเห็นมากๆเลย หรือการที่ลูฟี่นั้นสามารถใช้ร่างเกียร์5ได้แบบสมบูรณ์แบบ 100% ซึ่งแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่าลูฟี่ของเรานั้นเพิ่งได้เกียร์5มาหรือพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นนะครับมันก็ยังมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆอยู่ จึงอยากจะให้นะครับได้เห็นแบบว่าร่างที่มันสมบูรณ์ perfect ของร่างนี้เพราะอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ร่างที่มันสมบูรณ์ perfect ของร่างนี้จะสามารถก้าวข้ามจักรพรรดิคนอื่นในเรื่องวันพีชได้หรือเปล่านะครับเพราะอย่างน้อยๆนั้น การที่ลูฟี่นั้นจะเป็นราชาโจรสลัดก็ควรจะแข็งแกร่งมากที่สุดในโลกวันพีชจึงทำให้เกียร์5นั้นก็ยังเป็นพลังที่สำคัญที่สุดของลูฟี่ในปัจจุบันนี้ มาต่อที่เรื่องที่ 2 การเคลื่อนไหวขององค์กร Cross Guild แน่นอนแหละครับว่าองค์กร Cross Guild นั้นกลายเป็นองค์กรนะครับของ4จักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผู้นำองค์กรนั้นก็คือเวลิกอตนะครับอย่างบากี้นั่นเองนะครับถึงแม้จะเป็นผู้นำองค์กรที่แบบว่าถูกปั้นขึ้นมาแล้วกัน แต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าองค์กร Cross Guild ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่เสียเหลือเกินนะครับมีอดีตเจ็ดเทพโจรสลัด 3 คนไม่ว่าจะเป็นนะครับบากี้มีฮอกแล้วก็ทางด้านของคอกโคไดอยู่ในกลุ่มนี้ จึงทำให้องค์กร Cross Guild นั้นกลายเป็นองค์กรที่มันใหญ่มากๆเลยนะครับและเป็นศัตรูคนสำคัญนะครับของฝั่ง4จักรพรรดิหรือไม่ก็ทหารเรือนะครับจึงทำให้องค์กรนี้หากมีการเคลื่อนไหวในอนาคต คงจะเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลย และหากเราได้เห็นการเคลื่อนไหวขององค์กรนี้ เราก็จะได้เห็นพลังที่แท้จริงของมีฮอกด้วย จึงนับได้ว่าน่าจะเป็นกำไรอย่างดีแน่นอนในปี 2023 นี้ ถ้าหากเราได้เห็นนะครับการเคลื่อนไหวขององค์กร Cross Guild นะครับหนึ่งองค์กรนะครับน้องใหม่ไฟแรงสูงที่มานะครับแบบแรงสุดๆเลยภายใต้การควบคุมของบากี้นะครับที่เป็นหุ่นเชิดอีกทีนึงละกันนะครับแหมก็สงสารพี่แกนะโดนกระทืบนะครับทั้งที่กลายเป็นผู้นำองค์กรในปัจจุบันนี้ มาต่อที่เรื่องที่ 3 บทสรุปการต่อสู้ของลอปะทะกับหนวดดำอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่หลายคนนั้นอยากจะติดตามอยากจะรู้แหละครับว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรลอนั้นจะเป็นฝ่ายที่กุมความได้เปรียบกุมชัยชนะได้หรือไม่หรือลอนั้นนะครับจะต้องตายนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่แฟนคลับวันพีชลุ้นมากๆเลยในปี 2023 ซึ่งแน่นอนนะครับต้องยอมรับแหละครับว่าสำหรับทาฟังกาดีวอเตอร์ลอนั้นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยในเรื่องวันพีซด้วยความสามารถของเขานะครับและด้วยความเท่ๆนะครับความซึ้งๆของเขาจึงเป็นที่หลงรักของแฟนคลับวันพีซจึงทำให้ในปี 2023 นี้นะครับลอนั้นจะทำยังไงนะครับจะรอดหรือเปล่าจะถูกจับกุมไป จึงเป็นเรื่องราวนะครับที่ควรได้เห็นสุดๆเลยในปี 2023 มาต่อเรื่องที่4นะครับสถานการณ์ของ7เทพโจรสลัดในปัจจุบันนี้นะครับก็7เทพโจรสลัดทั้งหลายเลยที่เป็นอดีตนะครับในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งนอกเหนือนะครับจากองค์กรคอสกิลเนี่ยอีกหลายคนเลยนะครับที่อยากจะรู้นะครับเอ็ดเวิร์ดวีเบิลอย่างนี้นะครับเกโคโมเรีย สถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเพราะแต่ละคนนั้นก็คือเป็นอดีต7เทพโจรสลัดใช่ไหมก็จะมีความยิ่งใหญ่นะครับในรูปแบบในสไตล์ของตนเองเกือบลืมไปมีแฮนค็อกด้วยนะครับก็คือพวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่สำคัญของเรื่องวันพีชในยุคปัจจุบันมากๆเลย จึงทำให้การเคลื่อนไหวของเขาในปี 2023 นี้จะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่แน่นอน และพวกเขานั้นนะครับอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับที่สำคัญของโลกวันพีชที่จะทำให้สงครามนั้นก่อกำเนิดได้เร็วยิ่งขึ้น มาต่อที่เรื่องที่5นะครับยูทัศคิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากสถานการณ์ล่าสุดมีการเปิดเผยว่ากัปตันคิดนั้นนะครับได้ล่องเรือน้อยคอยวนนะครับไปที่เกาะเอลบาฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้เลยนะครับว่าที่เอลบาฟนั้นมีอะไรนะครับและกัปตันคิดจะเป็นยังไงนะครับเพราะเขานั้นดูเหมือนว่าจะรู้จักซาโลมาก่อนเขานั้นรู้จักกับชายนะครับที่มีผ้าพันแผลใช่ไหมไอ้นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเลยว่าคิดนั้นไปรู้จักได้อย่างไรนะครับและจะมีความสำคัญยังไงกันบ้างนะครับอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญก็ได้นะที่คิดนั้นนะครับเข้าใกล้ในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลมาต่อที่เรื่องที่6นะครับความลับของตระกูลดีเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่อยากจะเห็นเลยว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับก็รอปีแล้วปีเล่าแต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าในปี 2023 นี้น่าจะเป็น1ปีนะครับที่เข้าใกล้แล้วแหละว่าเราจะได้รู้นะครับว่าตระกูลดีนั้นคืออะไรเจตจำนงของดีนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งนะครับที่เชื่อมโยงกับพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่สุดๆเลยนะครับจึงทำให้ความลับของตระกูลดีจะเป็นส่วนที่สำคัญของเรื่องวันพีซสุดๆเลยในอนาคตนะครับเพราะอาจจะเป็นการเปลี่ยนเป้าหมายที่ชัดเจนของลูฟี่ในอนาคตก็ได้นะครับ feel แบบว่าอยากจะล่าแต่สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซใช่ไหมอาจจะมุ่งเป้าไปนะครับนอกจากล่าวันพีซแล้วนะครับก็จะไปล่าหัวนะครับทหารเรือนะครับหรือเผ่ามังกรฟ้าแทนด้วย มาต่อที่เรื่องที่7นะครับปู่กราฟจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายสุดๆเลย กับการที่กราฟนั้นนะครับมุ่งตรงไปนะครับจะไปล่าหนวดดำเพื่อช่วยเหลือโคบี้นะครับพูดเหมือนง่ายใช่ไหมแต่เป็นอะไรที่มันยากมากๆเลยเพราะอย่าลืมว่าหนวดดำในตอนนี้ก็แกร่งสุดๆเลยนะครับไม่ธรรมดาของจริง และทางด้านของกราฟนั้นถึงแม้จะเป็นวีรบุรุษกองทัพเรือ แต่ว่าก็แก่ขึ้นไปเยอะเลยนะครับมันยากมากๆเลย ที่กราฟนั้นจะสามารถรอดออกมาได้นะครับกับการบุกไปนะครับที่ถิ่นของหนวดดำซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งในปี 2023 ที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีซนั้นอยากจะรู้เหลือเกินนะครับบทสรุปจะเป็นอย่างไรกราฟจะรอดหรือกราฟจะตายนะครับหรือจะเกิดอะไรก็แล้วแต่มากมายในสถานการณ์ครั้งนั้น คงจะเป็นสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์วันพีชไปตลอดกาลเลยด้วยซ้ำนะครับกับการที่วีรบุรุษกองทัพเรืออย่างกราฟปะทะกับหนวดดำมาต่อที่เรื่องที่ 8 ความสามารถที่แท้จริงของคนระดับพลเรือเอกหรือจอมพลเรือของกองทัพเรือ ทุกวันนี้ยังเป็นเรื่องที่คลุมเครืออยู่แหละครับว่าสรุปแล้วพวกเขาเก่งระดับไหนกันแน่บางคนก็ nerf ไปโอ้โหแบบว่าให้กากไปเลยหรือบางคนนะครับก็อวยเวอร์ให้เทพไปเลยนะครับจึงทำให้ก็อยากจะมีการเปิดเผยสักทีนะครับสรุปแล้วพลังระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือควรอยู่ในระดับไหนเหนือกว่ามือขวาหรือใกล้เคียงนะครับกับจักรพรรดิหรืออยู่ระหว่างกลางจะเป็นยังไงกันแน่จะได้สิ้นข้อสงสัยกันสักทีนะครับแล้วก็แว่วๆมาว่าปี 2023 นี้จะมีการต่อสู้กับคนระดับพลเรือเอกนะครับจึงทำให้สถานการณ์ต่างๆในตอนนี้น่าจะเป็นสถานการณ์ที่สำคัญสุดๆเลยที่เราอาจจะได้เห็นนะครับความสามารถที่แท้จริงของคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือมาต่อที่เรื่องที่ 9 การเคลื่อนไหวของคณะปฏิวัตินะครับแน่นอนนะครับว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานเมื่อไหร่พวกเองนั้นจะเคลื่อนไหวเสียทีนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับกับเหล่าคณะปฏิวัตินี่แหละที่จอนะครับจะเคลื่อนไหวนะครับแต่ก็ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับจึงทำให้ในปี 2023 นี้เราคงได้เห็นการเคลื่อนไหวของเขานะครับหลังจากที่เกิดเรื่องร้ายๆไปกับซาโบนะครับหรือการที่คูมานั้นหายตัวไปในตอนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งนะครับที่เป็นเรื่องปฏิกิริยาและกันในฝั่งคณะปฏิวัตินั้นต้องเคลื่อนไหวเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่อย่างนั้นนะครับจากฝ่ายที่ไล่ล่าจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกล่าเสียเองนะครับจึงทำให้นับได้ว่าปี 2023 นี้อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่ารอชมเลยนะครับคือการเคลื่อนไหวของพวกเขาแล้วก็มาต่อเรื่องที่ 10นะครับเรื่องสุดท้ายสำหรับความเทพนะครับของสิ่งประดิษฐ์ของเวก้าพังนับได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่แฟนคลับวันพีซนั้นอยากจะเห็นนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่มันฉลาดที่สุดในโลกมีอะไรนะครับที่มันล้ำมากกว่านี้หรือเปล่านะครับให้มันควรค่านะครับแก่คนฉลาดขนาดนี้ซึ่งตอนนี้ก็รอดูแหละครับอาจจะมีอะไรที่มากกว่าพลังผลปีศาจเทียมก็ได้นะครับหรืออะไรที่เป็นไม้ตายของเวก้าพังซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าแต่สิ่งใดอย่างนะครับที่ออกมาจากหัวของเวก้าพังล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งนะครับที่ล้ำยุคล้ำสมัยแน่นอนและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์วันพีชไปตลอดกาลจึงทำให้ปี 2023 นี้น่าจะเป็นหนึ่งปีนะครับที่จัดเต็มคาราเบลแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเวก้าพังก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 สิ่งนะครับที่อยากจะเห็นสุดๆเลยในปี 2023 นะครับและเพื่อนๆอยากเห็นอะไรมากที่สุดในปี 2023 ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นอยากจะเห็นอะไรมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมนะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ